เที่ยวสุขสันต์เดินทางด้วยรถโรงเรียน เปปป้าและเพื่อนๆ กำลังจะไปท่องเที่ยวด้วยรถบัสโรงเรียน ตรวจดูหน่อยสิว่ามาครบทุกคนหรือยัง มาดามกาเซลเอ่ย มาค่ะ เปปป้าส่งเสียง วันนี้ มาดามกาเซลเริ่มพูด เราจะไปเที่ยวบนภูเขากันนะ ชัยโย เด็กๆพากันร้องดีใจ เปปป้ากับซูซี่เริ่มรู้สึกหิวขึ้นมานิดๆแล้ว พวกหนูขอกินอาหารเที่ยงเลยได้ไหมคะ พวกเธอถามมาดามกาเซล ถ้าอย่างนั้นกินแอปเปิลไปก่อน แล้วเก็บที่เหลือไว้สำหรับปิกนิกดีไหมจ๊ะ มาดามกาเซลตอบกร่วมกร่วม รถบัสมาถึงตีนเขาแล้ว ถนนสูงชันมาก เร็วเข้ารถบัส เธอทำได้ ทุกคนส่งเสียงให้กำลังใจ ในที่สุดเปปป้าและเพื่อนๆ ก็มาถึงบนยอดเขา ดูทิวทัศน์สิ มาดามกาเซลพูดพร้อมตื่นตะลึง เด็กๆต่างพากันทอดสายตาข้ามหุบเขาไป โอ้โห เปปป้าร้องเสียงดัง โอ้โห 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 เปปป้าได้ยินเสียงมาจากไกลๆ นั่นมันอะไรน่ะ เปปป้าถามเบาๆ เสียงสะท้อนของหนูนะจ้า เปปป้า มาดามกาเซลตอบ เสียงสะท้อนคือเสียงที่หนูได้ยินเวลาพูดดังๆในทิวเขาไงล่ะ มาดามกาเซลอธิบาย แล้วก็ถึงเวลาปิกนิกมื้อเที่ยง เปปป้าชอบปิกนิก ทุกคนก็ชอบปิกนิก พวกเป็ดอยู่ที่ไหนกันนะ เปปป้าถามขณะกัดแซนด์วิชของเธอ พวกเป็ดชอบโผล่มาเวลาเราปิกนิก กาบกาบกาบ พวกเป็ดมากันแล้ว สวัสดี อยากได้ขนมปังสักหน่อยไหม เปปป้าถามพวกเป็ด วันนี้พวกเป็ดโชคดีมาก เพราะมีขนมปังให้กินเยอะแยะเลย รถบัสมาแล้ว ได้เวลากลับบ้านเสียที มาร้องเพลงไปพร้อมๆกันเถอะจ้ะ มาดามกาเซลเสนอ ชัยโย ทุกคนต่างสนุกสนานกันมากในวันนี้